จ้าพี่น้อง ทักทายมือใหม่ค่ะ อากาศมื้อนี้เป็น ฮ้อนๆเอาๆแต่เช้าจ้า โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เช้าขึ้นมาก็ฮ้อนก็เอารถ ยางรอให้รอนะคือเก่าละจ้า เพราะว่าต้มน้ำเฮ็ดเอียงเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่ว่าสิไปแกะกระเทียม สิเตรียมเฮ็ดส้ม ส่งมื้ออื่นจ้ะมื้ออื่นที่เฮ็ดส้มเนื้อส้มหมูส่งมื้ออื่นออเดอร์ของที่สั่งกันเข้ามานะจ้ะโอ้ลิงหน่อยตัวนี้แม่ มาหอยเอาตอนดูกอไผ่ <laughs> เบิ่งจักรยานสีชมพูพี่น้องตื่นขึ้นมาก็ ปั่นจักรยานเราจับมาให้ได้เช้าอยู่เบิ่ง ชุดนอนก็บ่ทันได้เปลี่ยน โอ้ยมาคักจักรยานพี่เปา หวน ทั้งนี้เฮ็ดหยังวะเนี่ย อ้าว เต้าอ้วน อันนี้เต้าเต้ยรดน้ำต้นไม้ตามเคยปกติ ชีวิตประจำวันจ้ะ ตึ๊บขึ้นมาลูก อืม ชีวิตประจำวันที่ต้องรดน้ำต้นไม้ของเขาจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง มื้อนี้มื้อนี้ตากล้องตากล้องมื้อนี้ปั่นจักรยานด้วยจ้าสวัสดีจ้าลูกตาลจ้า
จ้า
อ่ามื้อนี้ปั่นจักรยานพี่น้องบ่ได้ถ่ายมื้อนี้ อีหลาคือบ่ถ่ายคลิปให้แม่แน่ ฝึกบ่อยๆอีหลาสิได้เก่ง
จ้ะ
เอาไปเลยอีหลาไปเล่นก่อนก็ได้มื้อนี้เดี๋ยวตอนแรกอีหลาถ่ายคลิปให้แม่แน่ได้โอเคปะ
แม่เมื่อวานนั่นนี่หลาถ่ายคลิปให้ไอ้เตยสองข้างตาแม่สองข้างคนละข้าง
โอเคจ้ะบัดที่นี่ที่นี่อีหลานะตอนแรงนะ โอเคปะตอนเช้าแม่
ตื่น ตื่น ตื่นเศร้าคนละสองข้าง
โอเค คนละสองข้าง
แม่คนละสองข้างนี้หลาก็คนละสองข้าง
จ้ะ จ้ะพี่น้องจ้า ชีวิตประจำวันของเขาพี่เต้ยสวัสดีครับ เออเออมดกัดมดกัด ถึงขึ้นที่ต้องเฮ็ดอันนี้ค่ะ ส่วนพี่มิว สิให้ไปอัน ซื้อ หมูซื้อเนื้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ได้มาล้างถ้วยล้างสามแม่แม่พี่น้องจ๋าอุ้ยอุ้ยล้วน
อันนี้หนูเป็นคนทำหักเองค่ะ
พี่น้องจ๋า อัน หมักหมอนบ้านเขาพี่น้อง อันมัน สุเทียคือดกอยู่ลูกนี่บ่ดกมันหรือมันหล่นหมดแล้วติเอ้าอีหลากินบ่
นี่นี่นี่
กินบ่ลูกอ่ะ
มันหวานโพด
มันหวานโพดพะนะพี่น้อง <laughs> บอกกินบ่เอามันหวานโพดพะนะ เขามากินเปรี้ยว พูดอยู่งาบ่ลูกมันมันไกลป่ะ
บอกหนัง
เอาจ้ะเอาคนเก็บหมักมอนมะลิให้แม่ อ่ะโอเคลูกแค่นี้ก่อน
บอเอาเยอะๆนะ
อีหลาสิตกอีหลาสิตก มันสิหักอีกเด้อล่ะ
เอาเก็บทำไม
เก็บที่แม่ฉันพี่น้องให้เขาอีกเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว อึบโอเคโอเคแค่นี้ละ แบบพี่น้องจ้ะ มันบ่ดกปานใดลูกใหญ่ๆมันบ่มี
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง พูดแม่เบิ่งพูด
อืม
เอาไม่ได้แย่ง
เอาใส่ปากแล้วพี่น้องว่ามันสิเปรี้ยวบ่เปรี้ยวหวานเจี๊ยบเลย เอ้า หน่อไม้พี่น้องจ๋า เอานี่เกิดหน่อนึง เดี๋ยวเราแค่คนนี้ก็จะมาเก็บไปแกง มามามาเบิ่งต้นนี้มาเบิ่งก้อนนี้พี่น้อง
ทำไมคะ
มาเบิ่งก้อนนี้ป๊าดหน่อไม้พี่น้องจ๋า อือหือหนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหน่อ เจ็ดหน่อบ่รวมอันหน่อต่อตาต่อเต้านิดหน่อยพี่น้อง อืมอันนี้แค่สองสามมือพี่น้อง ป๊อดหน่อยาวแล้ว โอ้ยโอ้ยสิบ่ได้เอาแกงติมื้อเนี่ย สิบ่ได้เก็บหน่อไม้แกงติพี่น้องมื้อเนี่ย ฝนตกใส่เขาเดี๋ยวจังไดมึงออกหน่อซักลากอยู่ ก่อนนี้พี่น้องข้างสระน้ำนี่ล่ะ ให้ลมลื่นดีดีเด้อจ้ะ เอาหน่อไม้ก็ได้แกงแล้วบัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงเขาสิแกงมื้อแลงเขาแกงหน่อไม้เดี๋ยวแม่สิแกงหน่อไม้มื้อแลง เดี๋ยวสิเก็บหน่อไม้ต้มช่วงช่วงบ่ายๆสิเก็บหน่อไม้ต้มอยู่พี่น้อง โอ้ มีหน่อไม้แกงแล้วบัดเนี่ย สำรวจกอหน่อไม้จ้ะ โอ้ได้กอเดียวกันอ๋อนั่นนี่ก็มีอันนี้กำลังออก อันนี้เป็นตาตุ้มนิดหน่อย เดี๋ยว รอบสระอ้าวคนสวย ขี่รถน้ำกรดไหมเราจะพี่น้องจ๋า ไปไป
ไปทางไหน
ไปเลยล่ะสิปั้นไปใส่กับปั้นลูก พ่อแม่อยากกินสมมะม่วงแค่นี้มื้อนี้ไหม
อีหลาสิบอกให้ตอนที่ไอ้เหมียวเจองู
ที่ใส่ลูก
แต่มันตกเสียแล้ว
โอ้มันตกเสีย
เบิ่งตามมา
ตามไปใส่ เอาเอารถขึ้นดีลูกยัดยัดตั้งสั้นให้สั้นลูก
มันอยู่หมองที่อ่ะ มันหอยอยู่หมองที่
อ๋อ
งูตายแล้ว
อ๋องูตายแล้ว โอเคนึกว่ามันมีเปลี่ยนเป็นอยู่ บรรยากาศเช้านี้จ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยฮ้อนดีได้มีโฮมอยู่พี่น้อง อยู่ทุ่งนามีโฮมอยู่ โอ้ยเนาะ
ต้นหญ้ากำลังโตก้นต้นไม้ไผ่น้อยนะ
นะจ๊ะพี่น้อง เลยเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์อยู่ด้วยจ้าบางคอมเมนต์แต่ก็บ่ได้ตอบนะพี่น้องเนาะ จริงๆแล้วก็เป็นคือจังเพิ่นว่าล่ะว่าต้องประชาคมก่อนค่อยลงเสาลงอันอุปกรณ์ซุอย่างเนาะ อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดก่อนก็จักสิว่าจังไดจ้ะเบิดคำสิเว้าคือกันนะพี่น้อง
อย่าเพิ่งเดินไปฮ้อน ให้ลมมันมา
แล้วจ้าพี่น้อง อยากกินส้มไหม วันนี้กับพันได้สุก เหลืองซื่อๆ แสดงว่า จ้ะ หลังจากที่ไปเก็บบักม่วงมาแล้วจ้ะ ลูกตาลไปเก็บมาอีกสองหน่วยพี่น้อง ยำบักม่วงแก้วขมิ้นค่ะ แก่แล้ว เอาลูกตาลชิมชิมให้ดูดิ
น้ำลายไหล
น้ำลายใหญ่ พี่น้อง ตื่นขึ้นก็อยากกินอืมหาหนาบ้างลูก ปุ่น น้ำลายแตกพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยว่าสิบ่กินน้ำลูกเด้อันเนี้ย ว่าสิเฮ็ดน้ำพริกอันนั้นกินซื่อๆวันนี้ลูกบอกว่าอยากกินยำ อืม
แต่สรุปแม่หิวแม่เห็นหนูกินแม่ก็เลยกินตาม
แม่น อืม แซ่บพี่น้องบ่เปรี้ยวหลาย มันแก่แล้วมันบ่เปรี้ยวเนาะมันแซ่บ
หนูขี้เกียจใช้ช้อน
หนูขี้เกียจใช้ช้อน
กินโจตะกล่อง
จ้าสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก็เนาะจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงขอบคุณ เอฟ ซี น้องฮักแพงขอบคุณ เอฟ ซี หลาปาย ขอบคุณ เอฟ ซี น้องปอมแปมน้องอมแอมน้องมะนะน้องสุสายใยแล้วก็ เอฟ ซี บ้านฮักทุกๆบ้านทั่วโลกค่ะของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี คำมวลเพชรบ้านแพงค่ะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของช่อง YouTube ต่างๆของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพยุทธเมติงน้องอังเปาบ้าวตุ้ยเสียบี้ ทุกๆช่องอะค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วก็ ที่ลืมบ่ได้ผู้ที่เปิดโอกาสมอบโอกาสดีๆให้กับครอบครัว คำมวลค่ะขอบคุณบอสโจซ้อนนุชค่ะยาสุภาพปามนาจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะร่ำรวยยิ่งขึ้นไป ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองเด้อจากขอบพระคุณจ้า